สวัสดีค่ะ อยู่กับซอฟในรายการสนุกเรียนค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับภารกิจของน้องหยกและชิตะนะคะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยน้องๆได้ไปเรียนเรื่องม้าบำบัดนะคะ ที่ฟาร์มม้าในจังหวัดนครนายก มาวันนี้ค่ะ ภารกิจของน้องๆนะคะ จะได้ลองดูแลสัตว์ชนิดอื่น ๆ กันด้วย จะมีสัตว์ชนิดไหนกันบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยยกขึ้นนะ
ไม่ต้องกลัว
เอาขาข้ามไปเลย
ขนม้า
ช่วยหน่อย โอเคมาจับมือไว้
เอียงขึ้น ครับผมขยับมา
พี่พาเดี๋ยวไปทางนู้น ใช่
จับไว้อยู่ไม่เป็นไร
เดินไป
เร็วมาก
ไป น้องโยขี่ข้างนอกอย่างนี้โอเคไหม
โอเค
เก่งมาก ไม่กลัวแล้วนะ
นี่ก็คือพาม้าออกมาเดินเทรลครับเนาะพาเด็กๆด้วยก็ม้าอย่างแรกเลยม้ามันก็มันดีสำหรับม้าที่มันได้ออกมาเดินเทรลบ้างเพราะว่าทุกวันม้ามันก็อยู่ในอยู่ในกล่องนะครับแล้วตอนเราออกมาทำงานเราก็พามันเข้าไปในสนามที่เป็นทรายครับเลยการที่มันออกมาข้างนอกนี้มันจะชอบมากเลยครับแล้วสำหรับเด็กด้วยมันก็ ผมก็คิดว่าตอนเราออกมามันก็จะสวยครับแล้วก็ ในธรรมชาติอะไรอย่างนี้มีแบบ อะไรให้เรียนรู้เยอะครับ
ก็การที่เด็กพิเศษอยู่บนหลังม้าคือหนึ่งก็จะช่วยเรื่องการทรงตัว แล้วก็สองช่วยเรื่องฝึกสมาธิ เพราะว่าการที่เขาอยู่บนม้าเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่ต่างออกไปจากตอนที่เขาอยู่บนพื้น คือเขาอาจจะมีความแบบระมัดระวังมากขึ้น มันจะเป็นพื้นที่ที่เขาเอ่อ ยังไม่คุ้นชินแล้วเขาก็จะแบบรู้จักที่จะระวังตัวมากขึ้นนะคะแล้วก็ movement ของม้าการเคลื่อนไหวของม้าทำให้เอ่อ กล้ามเนื้อส่วนสะโพก ของน้องเขาขยับ แล้วพอกล้ามเนื้อตรงนั้นขยับในจังหวะที่เหมาะสมแล้วมันเหมือนเป็นการสวิง มันก็จะผลิต ฮอร์โมนของความสุขขึ้นมาที่ชื่อว่าออกซิโทซิน แล้วพอฮอร์โมนของความสุขถูกผลิตขึ้นมาทั่วร่างกายปุ๊บเขาก็จะรู้สึก relax สบาย แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ ออกมาข้างนอกนี่น้องชิตะเห็นอะไรบ้าง มีต้นไม้เยอะไหม
เห็นหญ้า
เห็นหญ้า หญ้าแล้วเห็นต้นไม้เปล่า
เห็นกินไม่ได้
บนต้นไม้มีอะไร บนต้นไม้มีอะไร
รังผึ้ง
รังนกรังนก
อยากขี่อีกอะ
แบบนี้ครับ
ก็สไลด์ลงมา
เฮ้ย
พี่ช่วยถอดให้
แล้วก็เหวี่ยงขาข้ามมาเกาะไว้
รอแป๊บนึงนะ
สไลด์ โอเค
เริ่มด้วยขาก่อน ข้างข้างหนึ่ง จากนั้นก็ ตอนเราอาบน้ำม้านะเราห้ามให้น้ำเข้าหูม้า
เอ้ย
ฉีดทั้งตัวแล้วก็เอาใต้ขาใต้ท้องด้วย แต่นอกจากเอาให้เปียกทั้งตัวเลย
ชมพูอะไรครับ อืมตัวมันจะแบบ
อ่าแชมพูได้แล้ว
นี่เราให้พี่หยก เห็นป่ะแล้วฟองจะขึ้น นี่เอาเลย
ได้ไหม เฮ้ยมาลองตามอ่าบีบบีบเย่ทั่ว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  อีกทีข้างหลังข้างหลังบีบเองบีบเอง โอเค เก่งมาก
บีบเลย
อืมดีมาก
จากวันสีส้ม
อ่าตกลงไปแรงแรงอีกได้ไหมอ่า
อ่ะเอาเลยเปลี่ยนกันก็ได้
นั่นแหละอ่านั้นเราทำเอง ถู ถูเลย อ่าอย่างนั้นแหละ โอเค
โอเค แบบนี้เราก็เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็ ต้องทำให้ตัวมันแห้ง
ใช้ขัดขัด
ใช้แบบนี้นะ มันคือที่รีดน้ำใช้หูไปแบบนี้เลย
โอเค
ตามไปทางที่ขนมันไปอ่ะพี่จะใช้นี้ โอเค
มือมันดุยดุย
นี่เสร็จแล้ว อย่างสุดท้ายก็ เช็ดขามันตอนพี่วุฒิทำนะพี่วุฒิชอบทำแบบนี้ก็เอาลอดขามันไปก่อน ก็เอาแบบนี้เลย เราต้องระวังตอนเราไปข้างหลังม้าเพราะว่า ม้าบางตัวมันไม่ใจดีเท่าโลล่าหรือฟอสซี่หรอกมันอาจจะเตะเราได้ โอเคนะ เลยทุกทีที่เราไปข้างหลังม้าเราต้องระวัง เอามือนึงจับตรงนี้แล้วเดี๋ยวโอเคนี่ใช้มือนี้จับตรงนี้เอาจับให้แน่นๆเลย แล้วเดี๋ยวพี่ทำอีกข้างเราให้ดึงดึงแล้วดึงแบบนี้นะ เออ จะได้แห้งเช็ดขาม้าให้มันแห้งเลย
ทำน้ำผัก ให้หยกหยิบ ทำให้ชิตะด้วย ชิตะก็บอกขอบคุณครับเหรอ ให้คุณพ่อคุณแม่ พี่พูดพี่แปงที่สอนน้องหยกขี่ม้า Happy birthday
ว้าว ทำเองเหรอคะ โอเคขอบคุณมากค่ะอันนี้น้ำอะไรเอ่ยน้องหยก
น้ำอะไรอ่ะ
ผัก
น้ำผักผักอะไรเนี่ย
แครอท
แครอทใช่ไหมขอชิมได้ไหม
อร่อยเหรอ
อืมอร่อยมากเลยกินแล้วอ่ะมีแรง จูงมาให้น้องหยกน้องชิตาต่ออีกสิบรอบเลย บอกว่าอะไร
ขอบคุณค่ะ
โอเคไม่เป็นไรค่ะคราวหน้ามาอีกไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ
โอเคเรามาขี่ม้ากันอีกนะ
วันนี้เด็กๆไปขี่ม้ากันมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ให้อาหารม้าด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่
อ่าที่นี่นะคะนอกจากจะมีม้าแล้วเรายังมีสัตว์อื่นอีกตั้งหลายอย่างนะวันนี้เด็กๆจะต้องมาช่วยป้าจิ๊กให้อาหารพวกเขาด้วยนะคะ มีเป็ดมีไก่มีแพะมีเต่ามีกระต่ายมีห่าน
เป็ดเป็ดให้ให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับให้ให้หมดนั้นเลยช่วยกัน
น้องอยากด้วย
ใช่น้องหยกด้วยชิตะด้วย
ป้อนไปแล้วครึ่ง
ชิตะกับน้องหยกช่วยป้าจิ๊กได้ไหม ได้ถ้าได้งั้นเดี๋ยวตามป้าจิ๊กเข้ามาเลย อ่ะตักเลยน้องหยกตักอันนี้ค่ะ นี่ตักอันนี้อ่า อ่าใส่เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะตักน้ำใส่ถังนะคนละสองกระบวยนะคะนี่หนึ่งกระบวยนะ
ไม่อยากก็ดื่มน้ำเย็น ไม่อยากด้วย
อ่าน้องหยกด้วยตักสองคนเลยอ่าน้องหยกตักอันโน้นสองกระบวยนะ
คนนี้
ขยำเลย
เอาสองมือ
เอาสองมือเลยน้องหยกสองมือเลย
ไว้ ด้านล่างแล้วก็เราก็ ขยำให้มัน
ใช่ขยำให้เข้ากัน
เข้ากัน ไอ้หมูออก
อ่า
เฮ้ย มาพี่ออกมาทีเดียว อ่า เทลงไปเลย
น้องหยกนะ
ไม้อันนี้คืออะไร
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารเป็ดกันนะคะ นี่ที่นี่เราให้กินให้เป็ดกินหยวกกล้วยด้วย แต่หยวกกล้วยเนี่ยไม่ใช่เป็นอาหารหลักของเขานะ
คืออะไร
อ่าจะเป็นเหมือนอาหารเสริมให้เขากินนะคะ วิธีการให้หยวกกล้วยของที่นี่ก็คือ เราจะให้เป็ดมากินหยวกกล้วยที่มือเรา
แบบนี้
อ่า ดูแบบ เดี๋ยวพี่สปังกี้ทำให้ดู
มันไม่กินอ่ะ แบบนี้นะ
นั่นแบบนั้นเลย อ่ะ เอาหยวกกล้วยไว้บนมือ แบมือแบบนี้ อ่ะน้องหยกแบมือ อ่ะ แล้วน้องหยกเดินไป เดินไป อ่ะ ให้สปังกี้ช่วยนะ
อ่ะ ลงมาแบบนี้นะ พี่หยกเอามือออก โอเคเห็นไหม
อ่า
เขาก็จะกินจากมือเราเลย
เอ๊ะ โอ้เร็ว
ใช่
เออ
ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาไปมันก็จะเลอะ
โอ้
อ่ะ เรานั่งลงเลย น้องหยกเอาใหม่ เอามือขวา เอามือขวา กำไว้ก่อน กำไว้ก่อนแล้วก็แบ ไปแบในน้ำนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ แบในน้ำ อ่ะ แบ อ่า เก่งมาก ชิตากับน้องหยกนะ จะต้องช่วยกันตักอาหารคนละหนึ่งถัง แล้วเดี๋ยวเราจะหิ้วอาหารเข้าไปเทในเล้าไก่กัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้อาหารไก่กันข้างในนะคะ วิธีการก็คือห้ามเด็กๆหว่านอาหารลงบนพื้นเด็ดขาดเลยนะ เราจะต้องเอาอาหารนะคะ เข้าไปเทใส่ในถังสีเหลืองที่อยู่ข้างในอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ห้ามหว่านลงพื้นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลย
เดี๋ยวพี่ปักสปังกี้ถือให้ ป่ะ เราไปให้อันนู้นด้วย อ่ะ น้องหยกเท
ลองจับไปไหม
เท
จับปีกให้
เทเทตรงนี้
เก่งจัง
เทให้หมดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครช่วยด้วยกี
เราให้อาหารไก่กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่ไก่กันนะ อ่าเดินมานี่เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บไข่ไก่ข้างในนี้นะ
วันนี้
อ่ะป่ายช่วยกันเก็บเลยป่าสปังกี้พาน้องหยกไปเก็บเลย
โอ้โอ้ย มา
ไปช่วยใจเร็ว
ใส่เบาๆนะ
อ่ะวางเบาๆนะ
เด็กได้ไหมเต็มเล่า
โอ้
โอเ
เลย
โห ได้ไข่ไก่เยอะเยอะ
ค
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะแยะเลย
จะวางไง
อ๋อ
มาดิว
หยกกับชิตะมาทางนี้เลย นี่เป็นอาหารของแพะนะคะ นี่คือหญ้าขน ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ยื่นให้เขาเลย
น้องหยกก็หัวเราะเลย
อ่ะจับดู นุ่มหรือแข็ง
แข็ง
ใช่ เขาแข็ง
วิธีทำก็คือ
ทำยังไงวิธีทำ
เราเอาไข่ตรงนี้มาตอกไว้ตรงขอบขอบ ตอกแบบปึ๊กแรงๆเลย ใช่ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอามันกลับใส่ในนี้ ใช่ ถ้าเกิดเราใส่ไข่อย่างเดียว
ใส่
มันก็ไม่มีรสชาติ
ไม่อร่อย
เราต้องใส่ น้ำซอส โอเค นี่ใช่ไหม แล้วเอาช้อนส้อมมาเจียว
เลย
อ่าเดี๋ยวป้าจิ๊บเปิดแก๊สให้นะคะ
เทลงไปเลย แต่ระวังด้วยนะ โอเค
แป๊บเดียวจบแล้ว แค่นี้ได้แล้วไวมาก
เดี๋ยวเรารอก่อน หอมจริงๆ
ค่ะแล้ว จบแล้วปิดเลย จาน
จานของเรา แล้วก็ตักใส่ในนี้
อ้อยอ้อยร้อนร้อนร้อนมาก ขาดไปแล้วครึ่งหนึ่ง
โอ้ย อ๋อ
ขาด
ให้น้องหยก กด เอานิ้วโป้งกดตรงนี้ เอานิ้วโป้งกด ใช่ กดลงไปเลย กด แล้วก็ให้น้องหยกเทไข่ออกมา เทไข่ลงมา อุ้ย นี่ อืมสวยมากเลย
เลอะ เลอะ
นี่เราต้องใส่ซอสของเรา เทไปเยอะๆเลย เพราะไข่เรามีตั้งสามฟอง นี่ใส่อัญชัน แล้วเราก็คนอัญชัน
นี่จะกินไข่เจียว
น้องหยกเรามากลับไข่กัน ได้ นี่
เสร็จแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่
อ่ะ นี่อ่ะพี่หยกน้องหยกใส่ ตักอันนี้ใส่เข้ามา ระวังโดนมือพี่ด้วยนะ นี่ เสร็จแล้ว
ให้คุณพ่อคุณแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้พ่อ
เยี่ยม
มาค่ะมาป้อนแม่ อร่อยมาก
ไข่หก
เยี่ยม
ต่อไปหยกมาช่วยพ่อทอดไข่นะทอดเองเลยดีกว่า
ทอดเองเลยนะ ทำยังไงนะ ทำท่าสิ จับ
เราชี้ช่วยนะ
โอเค ชิตาด้วย รู้สึก ดีใจแล้วก็ตื้นตัน เพราะว่าโดยปกติต้องบอกก่อนว่า น้องสองคน ลูกเราทั้งสองคนเนี่ยด้วยเขาจะมีความแตกต่าง กันทำให้ธรรมชาติการการเล่นของเขาเนี่ยการทำกิจกรรมของเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน น้องหยกจะกิจกรรมเขาจะเป็นการฝึกของเขาซะมากกว่า ส่วนชิตะเขาก็จะเล่นของเขา เล่นสนุกของเขา แต่วันนี้มันทำให้เราได้เห็นว่าลูกสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ เล่นด้วยกันได้ มีความสุขด้วยกันได้ แล้วก็มันทำให้เราเห็นถึงความเป็น ความสัมพันธ์พี่น้องอะค่ะ ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เวลาที่เราอยู่ที่บ้าน ก็รู้สึกดีใจมากๆอะค่ะ
ดูกันเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ กับภารกิจของน้องหยกกับชิตะค่ะครูส้มคะซอฟอยากรู้ว่าการที่เด็กๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมที่หลากหลายเนาะได้ออกไปข้างนอกได้อยู่กับสัตว์ได้ให้อาหารสัตว์ได้ทำไข่เจียวแบบนี้เนี่ยมันมีผลดีนะคะ ต่อเด็กที่มีความต้องการพิเศษอย่างน้องหยกยังไงบ้างเหรอคะ
อืมจริงๆต้องบอกว่าคลิปเนี้ยต่อเนื่องจากภารกิจก่อนหน้าเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือภารกิจก่อนหน้านี่เหมือนเป็นการฝึกเบื้องต้นนะคะแต่ว่าภารกิจเนี้ยนี่เริ่มมีความแบบตื่นเต้นนะคะแล้วก็ท้าทายเพิ่มมากขึ้น
อ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเป็นประโยชน์ก็คือจะได้ช่วยในแง่ของการปรับใช้ในสถานการณ์จริงๆ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเราลองฝึกใช้อยู่กับครูใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอแบบภารกิจที่สองอุ้ยได้มาทำกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นกับคนอื่นๆที่เริ่มไม่ใช่ครูแล้วดังนั้นเราจะเห็นว่าอ๋อพอเจอเหตุการณ์จริงน้องหยกหรือว่าน้องๆทางบ้านเนี่ยก็จะรู้ว่าเวลาที่เรารู้อะไรมาแล้วเราไปเจอเหตุการณ์จริงสถานการณ์จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่แบบเป็นข้อเรียนรู้ใหม่ๆจากประสบการณ์เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
ซึ่งอย่างหนึ่งที่ซอฟเห็นเลยก็คือการดูแล เรารู้สึกว่าทั้งหยกเองทั้งชิตะเองน่ารักมาก
ใช
เราชอบเวลาที่หยกเนี่ยพูดคุยกับม้า
่ ใช่ ใช่
แล้วน้องเขาก็จะแบบมีการพูดอย่างหางเสียงแบบมีความให้เกียรติในสัตว์ต่างสปีชีส์อ่ะพี่แบบว่าขอบคุณมาค่ะสวัสดีมาค่ะอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ จริงๆอันนี้ก็เป็นเป็นทักษะเบื้องต้นนะคะทักษะในการสื่อสารเราจะค่อยๆฝึกจากการสื่อสารกับตัวเองมาเป็นสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วไปถึงการสื่อสารกับคนที่มีความแตกต่างจากเราคนที่แตกต่างในแง่ของอายุในแง่ของวัยในแง่ของเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อแสดงว่าอย่างซอฟเลี้ยงแมวที่บ้านซอฟคุยกับแมวที่บ้านนั่นก็ถือว่าเป็นทักษะการสื่อสาร
ใช่ใช่จริงๆค่อนข้างฝึก
เฮ้ยเหรอ
สื่อสารใช่คือการสื่อสารไม่ใช่แค่พูดนะคะน้องซอฟเราต้องดูด้วยว่าคนที่เราพูดกับเขาเนี่ยเขาเป็นยังไง
ค่ะ อย่างซอฟคุยกับแมวที่บ้าน
ใช่
ก็คือเราต้องดูแล้วว่าแมวเราอารมณ์ดีอยู่ไหม
ใช่ถ้าไม่อารมณ์ไม่ดีเป็นไง
แมวเราไม่ดีอ่ะก็ชวดล่ะโดนข่วนอะไรแบบนั้น
<laughs> อ่าเห็นไหมคะ ใช
ซึ่งการสื่อสารเนี่ยมันมีได้ทั้งแบบ
่
verbal กับ non verbal ก็คือทั้งทั้งออกมาเป็นคำพูดกับทั้งภาษากาย
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ ถูก
ซึ่งสิ่งที่ซอฟเห็นจากน้องหยกนะ
ค่ะ
กับน้องชิตะคือทุกคนเนี่ยเขามีการสื่อสารนอกจากคำพูดแล้วเขาแบบสัมผัสกับม้าลูบกับม้าพี่ๆเขาก็ดูแลดีมากเรามองเห็นแล้วรู้สึกเหมือนเวลาที่ชิตะดูแลหยก
ใช่ใช่ ใช
เนาะแล้วน้องหย่กได้ดูแลสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยจากประสบการณ์ตรงนี้นะคะจากภารกิจของน้องๆเนี่ยครูส้มเคยมีประสบการณ์ในการสอนหรือดูแลเด็กที่ต้องมีความต้องการพิเศษไหมคะ
เฮ้ยมีนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะแชร์ให้ฟังหน่อยค่ะ
มีแล้วก็ ช่วงนี้ก็ก็ก็มีอยู่เนาะมีความกังวลเหมือนกันกังวลว่าแบบอืมเอ๊ะเราเราจะแบบว่าดูแลได้ดีมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ต้องบอกว่ามีการเตรียมตัวนะคะก็มีการเตรียมตัวแต่ประเด็นหนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากๆเนาะจากจากสิ่งที่เจอมาด้วยตัวเองนะคะคิดว่าเอ่อการให้พื้นที่ของของเด็กแต่ละคนนะคะได้เป็นตัวเอง
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายเนี่ยสำคัญมากนะน้องซอฟ
ค่ะ
คือพูดให้เข้าใจง่ายๆคือเราจะไม่ไปพยายามบังคับว่าวันนี้เขาต้องเป็นแบบนั้นวันนั้นเขาต้องเป็นแบบนี้อ่าเราจะไม่พยายามบังคับน้องๆหรือว่าเด็กๆคือให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาเป็น
ค่ะ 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 อ๋อ
ใช่แล้วก็ค่อยๆปรับค่ะเคยคุยกับน้องคนหนึ่งเอ่อเด็กๆที่อยู่ด้วยกันนะคะเคยคุยเขาก็บอกว่าเขาเขาแบบไม่ชอบเลยที่แบบคนมาบอกว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาแค่อยากแบบเรียนกับเพื่อนๆอยากที่จะแบบเป็นเหมือนคนอื่นทั่วไปอะไรเงี้ยใช่เพราะเขาก็มีความสามารถมีความถนัดในแบบที่เขาเป็นเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ อ่า ค่ะ
เออเราเราเห็นด้วยนะในฐานะครูเราก็รู้สึกว่าเออเห็นด้วยอะไรเงี้ยนี่เป็นสิ่งที่มาจากเสียงของเขาเลยเนาะ
ซึ่งจากภารกิจในครั้งนี้นะคะเราจะได้เห็นคุณแม่ของเด็กๆนะคะได้บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้เห็นเด็กๆทำกิจกรรมร่วมกันเพราะว่าทั้งหยกเองและชิตะเองก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเพศด้วยอายุแล้วก็สภาพทางร่างกายต่างๆซึ่งพี่ส้มมีมุมมองจากประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ พี่มองว่าน่าสนใจตรงที่เวลาที่เราได้อยู่กับความแตกต่างจริงๆอะเนาะอาจจะเป็นเริ่มจากในบ้านในโรงเรียนอะไรเงี้ยทั้งวัยทั้งเพศทั้งความชอบทั้งความถนัดเนาะมันจะทำให้เราขยายขอบเขตการเรียนรู้ของเราเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ่า
จากเดิมอะเราอาจจะอุ้ยเรียนเล่นกับเพื่อนที่แบบว่าอยู่ในชั้นเดียวกันเนาะ
ค่ะ
สนิทและรู้แล้วแหละว่าต้องเล่นยังไงแต่ถ้าวันหนึ่งเราต้องไปทำกิจกรรมหรือไปทำภารกิจกับคนอื่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะต่างกลุ่มแปลกถิ่น
ที่ ใช่ต่างกลุ่มหรือบางทีอาจจะต่างภาษาด้วยก็ได้นะ
อ่ะต่างภาษา
อ่าต่างภาษาด้วยก็จะมีวิธีการในการปรับตัว
ค่ะ
คนเราจะได้เรียนรู้ทักษะการปรับตัวมากขึ้นอ่า
ค่ะ อ๋อ จากภารกิจก่อนหน้านี้เรื่องม้าบำบัดเนี่ย
ค่ะ
เด็กๆได้เรียนรู้ทักษะของการรับมือกับความกลัวถูกไหมคะ
ค่ะ
มาในส่วนวันนี้เด็กๆสามารถเรียนรู้ทักษะในการปรับตัว
ใช่
ซึ่งการปรับตัวที่สำคัญกับชีวิตมากไหมคะเผื่อเด็กๆดูอยู่หรือแบบทำไมต้องปรับตัววันนี้ชีวิตนี่หนูก็โอเคแล้วหนูไปเรียนหนูกลับมาหนูเจอเพื่อนเจอคุณพ่อคุณแม่ การปรับตัวสำคัญจริงเหรอคะ
โอ้ สำคัญค่ะเพราะว่าเวลาที่เราเผชิญกับเหตุการณ์ใหม่ๆซึ่งทุกๆวันเนี่ยเราจะมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ซ้ำเลยนะน้องซอฟ
ค่ะ
การที่เผชิญเหตุการณ์ใหม่ๆเนี่ยมันต้องอาศัยการรู้เท่าทันแล้วก็ปรับตัวเพื่อให้เราอยู่ในสถานการณ์นั้นๆในบริบทนั้นๆได้
อื
อย่าง
ม
ปกติ
อย่างปกติ
อาจจะไม่ต้องถึงขั้นมีความสุขมากแต่ว่าให้อยู่ได้เอ
<laughs> คือรับมือกับมันได้พอจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ได้ไหมคะว่าแบบไหนที่แบบอ๋อนี่คือหนึ่งในทักษะของการปรับตัวนะเผื่อว่าวันนี้เนี่ยเด็กๆที่ดูอยู่หรือคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะไม่ทราบมาก่อนว่าอ้าวจริงๆฉันก็มีทักษะการปรับตัวนี่นะ
อให้อยู่ได้ ใช่ค่ะ อ่า ค่ะโควิดไง
อ๋อโควิด
อ่า
สิบเก้า
เหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเร็วแล้วก็ทันทีเนาะมีการปรับตัวหลายส่วนเด็กๆจากเดิมที่ต้องมาเรียนรู้กับคุณครูที่โรงเรียนเปลี่ยนไปทันทีเลยค่ะเราจะต้องมีวิธีการในการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อต่างๆอ่าสื่อการเรียนการสอนใหม่ๆรวมถึงวิถีการใช้ชีวิตด้วยก็เปลี่ยนไปนะพี่ส้มคิดว่า
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเนาะอย่าง
อืม ใช
New Normal หรือการที่เราต้องดูแลสุขลักษณนามัยให้มันถูกต้องการล้างมือให้บ่อยนะคะหรือการสวมหน้ากากอนามัยต่างๆนี่ก็เป็นหนึ่งในทักษะของการปรับตัวเพราะว่าเราอ่ะไม่อยากจะป่วยไงเราไม่อยากจะติดโรคก็ต้องปรับตัวกันไป
่ ถูกค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ดังนั้นอย่างอย่างที่บอกว่าสถานการณ์ต่างๆก็มีเปลี่ยนแปลงไปในทุกเวลา ถ้าเรามีทักษะการปรับตัว
ค่ะ
การพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เข้ากับบริบทเด็กๆก็จะมีทักษะชีวิตในเรื่องของการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม
แล้วก็ยิ่งประสบการณ์ในการออกไปเรียนรู้ข้างนอกอย่างน้องหยกกับน้องชิตะวันนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าจะได้รับทักษะในการปรับตัว
ค่ะ
การพยายามเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อให้เข้ากันกับบริบทที่เราอยู่ได้ดีมากเลยพี่ซอฟ
โอ้โหดีมากๆเลยค่ะพี่ส้มคะวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ส้มมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้มุมมองกันไปเยอะเลยแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้เปิดโลกไปด้วยกันนะคะและอย่าลืมนะคะไปพัฒนาทักษะของพวกเราในการใช้ชีวิตด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ส้มมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ซอฟกับพี่ส้มขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ